ท่านใดอยากม่วนก็ลุกขึ้นยืนได้เลยนะครับ ขอขอบคุณนะครับชุดด้วยนะครับสำหรับท่านอาจารย์เฉลิมชัย
สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจดียึดมั่นประเพณีน้ำใจนี้เอื้อเฟื้อเจือจุนเป็นตาอ่อนสอนตามกันตลอดเข้าวัดทำบุญโอบเอื้อและเกื้อกูลได้ทำบุญคือสุขใจน้อง ยามแขกไปใจมายืนนักแบบน้ำ
สำหรับนางรำคนกลางนะฮะ สีผมนั้นเป็นธรรมชาตินะครับอย่าคิดว่าไปแต่งมานะครับ
กินข้าวแล้วยังมา เฝ้าเฝ้าจอจอ
เมื่อวานทำงานเลิกเย็นนะฮะไม่มีโอกาสไปโกกนะครับ
ด้วยความห่วงใย
สำหรับการแสดงในชุดนี้นะครับใช้การเตรียมตัวตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ
สอนแค่นอสอนแค่นอ
นะครับพอเพียงที่สุดได้แค่นี้นะครับ
อีสานเอ้ยสอนดีสอนล้น
สังเกตได้ว่าอาคารไม่ค่อยเรียบร้อยก็เพราะหนีไปลำเนี่ยนะครับ
ความหลอนสอนน้ำใจทุกเดินไปบุญประจำก็มีเหตุบุญตามที่ตามของมีสิบสองของสิบสี่ ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือ
ข้าวสาวประดับดินพอฝนรินนำเชิญนานกตูมลงหาปลาเราส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินลูกลูกอะไรเพลิดเพลินอีสานนา
อีสานเอ้ย สวัสดี สอนแท้นอสอนแท้นอสอนแท้นอละสอนแท้ นอ อีสานเอ้ยสอนดีสอนล้นสอนใจคนความสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดินไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามฮีตามของฮีสิบสองของสิบสี่ ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือ เกิน
ข้าวสากข้าวประดับดินโอ้ฝนรินน้ำ